เรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง หลังจากที่แม่จากไป พี่ชายคนโตก็ต้องกลายเป็นผู้นำครอบครัว ทำงานหาเลี้ยงน้องอีก6ชีวิต ทำให้เขาก็ต้องบากบั่น และแม้ว่าเขาต้องเหนื่อยจนเลือดตาแทบกระเด็น แต่เขาก็พร้อมที่จะทำเพื่อรักษาคำมั่นที่เคยให้ไว้กับผู้เป็นแม่ ในภาพยนตร์เรื่อง A Son's Promise รวมสัญญาใจไว้เป็นหนึ่ง แล้ววันนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆ เอาใจคนชอบดูหนังมาแนะนำกันอีกแล้ว Netflix Premium ในราคา 89 บาทต่อเดือน มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากมาย ในระบบซื้อสินค้าอัตโนมัติ แถมยังมีแอปอื่นๆ ให้รับชมกันอีกเพียบ ที่แอป 24 Shop แค่เพียงสแกน QR Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แรกเรื่องมาจะเป็นภาพบรรยากาศที่สุสาน โดยผู้คนก็มาร่วมไว้อาลัยให้กับนางโอ๊กลี่ ในตอนนั้นเราจะได้เจอกับเทอร์รี่ พี่ชายคนโตของครอบครัวตระกูลโอ๊กลี่ และมีพี่น้องอีก6คนที่ต่างก็เศร้า เพราะต้องบอกลาแม่เป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นภาพก็จะย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ในตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งวันนี้พ่อก็หอบครอบครัวมาที่บ้านของปู่ เพื่อฝากลูกๆกับภรรยาเอาไว้ที่นี่สัก 2-3 วัน เพราะว่าเขาได้งานเป็นคนขับรถบรรทุก และต้องเดินทางไปที่ต่างเมือง ซึ่งผู้เป็นแม่ที่ต้องกระเตงลูกๆมาขอความช่วยเหลือพ่อสามี แล้วไหนจะภรรยาของปู่ที่เป็นแม่เลี้ยงของพ่อที่หน้าบูดหน้าบึ้งไม่พอใจ ทำให้แม่ก็ยังรู้สึกไม่ดีเข้าไปใหญ่ ต่างจากพ่อที่ no สน no care เบ้ปากมองบน ถ่มน้ำลายใส่แม่เลี้ยง ก่อนจะขับรถออกไปจากที่นี่ ปู่ที่เห็นงั้นเลยบอกกับเทอร์รี่ว่าพ่อของเขาไม่เห็นมีท่าทีจะดีขึ้นเลย ในคืนนั้นแม่ก็คุยกับเทอร์รี่กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ บอกว่าที่ผ่านมาแกพยายามทำงานอย่างหนัก เพราะอยากให้ลูกๆสบาย แต่ดูตอนนี้สิที่แม่ต้องหอบลูกๆมาขอความช่วยเหลือจากปู่ แต่ถึงเช่นนั้น แม่เองก็ไม่ต้องการให้ลูกๆกระจัดกระจายแยกย้าย และอยากให้เรารวมอยู่เป็นครอบครัวเช่นนี้ ซึ่งดูเหมือนว่าเทอร์รี่เขาจะมองว่าพ่อน่ะไม่เอาไหน และที่เราต้องเป็นแบบนี้มันก็เป็นเพราะพ่อ แต่แม่ที่ไม่อยากให้ลูกมองพ่อเช่นนั้น บอกว่าพ่อก็ทำดีที่สุดในรูปแบบของพ่อ และเทอร์รี่ที่เริ่มสงสัย เขาก็อยากรู้ที่ช่วงนี้แม่ดูเหนื่อยๆแล้วเขายังแอบเห็นว่าแม่นั้นกินยาอยู่เรื่อย และพอเห็นว่าแม่ไม่ยอมบอก เขาเลยมองว่ามันเป็นเพราะเรื่องเงิน เขาเลยว่าจะไปหางานทำหลังเลิกเรียน เผื่อว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระได้บ้าง ซึ่งแม่ก็อนุญาต แต่มีข้อแม้ว่าลูกห้ามทิ้งการเรียนเด็ดขาด เพราะตัวแกเองก็อยากให้ถึงวันนั้น ในวันที่พวกเขาเรียนจบกันทุกคน ก่อนจะขอให้เทอรี่รับปาก ว่าหากในวันหนึ่งแม่เป็นอะไรไป ขอให้เทอรี่ดูแลน้องๆ สร้างอนาคตร่วมกัน คอยดูพวกเขาสวมชุดวันเรียนจบแทนแม่ พร้อมบอกจากใจว่าแม่น่ะเชื่อใจเขามากกว่าพ่อ และขอให้เขาสัญญาว่าห้ามทิ้งน้องๆ ดูแลและรักษาครอบครัวของเราเอาไว้ ได้ยินเช่นนั้น เขาก็เต็มใจสัญญาอย่างไม่มีลังเลเลยสักนิด และนี่ก็คือถ้อยคำสุดท้ายที่เทอรี่เคยให้ไว้กับแม่ ตัดมาในปัจจุบันที่สุสานน้องๆก็พากันร้องไห้บอกว่าแม่น่ะทิ้งเราไปแล้วเทอรี่เลยปลอบใจน้องๆว่าแม่นั้นอยู่กับพวกเราเสมอแม่อยู่ในสายเลือดและหัวใจของพวกเราโดยที่ไม่มีวันลบเลือนออกไปได้หลังเสร็จสิ้นพิธีทีนี้ครอบครัวก็ต้องหารือกันโดยคนเป็นพ่อก็พูดออกมาได้เต็มปากว่าเขาจะทำเรื่องหาบ้านให้เด็กๆอ้างว่าอาชีพของเขาขับรถบรรทุกต้องออกเดินทางตลอดเวลาไม่มีเวลาเลี้ยงดูลูกๆปู่เลยเสนอว่าจะขอเทอรี่กับทอมมี่น้องชายคนที่สองไปอยู่ช่วยงานที่ไร่ของแกได้ยินเช่นนั้นเทอรี่ก็แทรกเข้าไปที่พ่อทำอย่างนั้นกับเราไม่ได้เรา7คนไม่เคยแยกกันทั้งหมดคือครอบครัวและเขาก็เชื่อว่าเขาดูแลน้องๆได้เขารู้ว่าจะจัดการยังไงหากน้องโดดเรียนหรือน้องไม่สบายเขาสามารถดูแลได้ขอเพียงแค่ให้เราได้อยู่ด้วยกันแต่พวกญาติๆที่ไม่มั่นใจเลยจะแบ่ง2คนสุดท้องไปดูแลเองแต่เทอรี่ก็ไม่ยอมบอกว่าพวกเราต้องอยู่ด้วยกันเท่านั้นก่อนจะหันไปถามน้องๆเด็กชายทั้ง6เลยมองหน้ากันและบอกเป็นเสียงเดียวว่าพวกเขาอยากอยู่ด้วยกันและชาวน้องชายคนที่3เขาก็เสนอตัวขอเป็นพ่อครัวทำอาหารให้น้องๆกินเทอรี่เลยหันไปบอกกับพ่ออยากขับรถบรรทุกไปที่ไหนก็ไปโลดพวกเขาอยู่กันได้ซึ่งพ่อที่เป็นคนประเภทนั้นอยู่แล้วก็ขับรถออกไปหน้าตาเฉยไม่ต่างจากเมียของปู่ที่เดินหน้าบูดไม่พอใจและตั้งแต่พวกเขามาอยู่ที่บ้านของปู่หลังเลิกเรียนก็ต้องมาช่วยงานปู่ที่ไร่ส่วนเทอรี่เขาก็มาสมัครงานที่โรงงานฟาร์มไก่และพอได้งานเขาก็รีบกลับไปบอกปู่ที่บ้านแต่ว่าปู่ก็บ่นเพราะอีกแค่เทอมเดียวเขาก็เรียนจบซึ่งก็แน่นอนในเมื่อเขามีน้องๆ6คนต้องดูแลจะนิ่งนอนใจไม่ได้อย่างน้อยๆให้เขาได้ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายบ้างแต่ว่าปู่ก็พูดขึ้นมาว่าแกจะขายรถพ่วงเอามาต่อเติมห้องให้เด็กๆทำให้เมียของปู่ก็ไม่พอใจต่อว่าปู่และพ่อของเทอรี่ที่ไข่ไว้ให้คนอื่นเลี้ยงไม่เคยมาส่งเสียเลี้ยงดูและพอยิ่งเห็นว่าเขากับน้องเป็นต้นเหตุทำให้ปู่กับภรรยาทะเลาะกันเขาเลยยิ่งรู้สึกผิดเข้าไปใหญ่และขอให้เขาได้มีส่วนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายพวกนี้บ้างมันถึงเวลาแล้วที่เขาต้องทำตกค่ำวันเดียวกันนั้นเขาก็เห็นน้องชายคนเล็กที่นั่งอยู่ลำพังเทอรี่เลยเดินเข้าไปคุยก่อนน้องจะบอกว่าน้องคิดถึงแม่ทำให้คนเป็นพี่ที่ได้ยินเขาก็หัวใจสลายแต่ก็ทำได้เพียงกอดน้องชายเอาไว้ ผ่านไปครึ่งปีเงินที่เทอรี่หามาได้เขาก็มาต่อเติมห้องให้น้องๆโดยเหล่าพี่น้องก็ช่วยกันสร้างจนมันก็เสร็จสมบูรณ์พวกเขาก็ดีใจมากที่ไม่ต้องนอนเบียดกันอีกส่วนเรื่องที่ฟาร์มไก่เทอรี่ก็ตั้งใจขยันขันแข็งจนผู้จัดการฟาร์มที่เห็นความมุ่งมั่นเขาก็ชมเชยเทอรี่แล้วยิ่งเห็นแฟ้มประวัติงานก็พบว่าเขาไม่เคยลาไม่เคยมาสายแถมยังทำงานล่วงเวลาซะด้วยซึ่งพอเห็นเช่นนั้นผู้จัดการก็อึ้งถามว่าเทอรี่ทำได้ยังไงเทอรี่เลยตอบแบบไม่คิดเพราะว่าเขามีอีก6ชีวิตที่ต้องดูแลเราทุกคนต้องทำงานน้องๆช่วยงานปู่ที่ไร่และคนเล็กทั้ง4พวกเขาก็เรียนดีมากๆฟังอย่างนั้นผู้จัดการก็ไม่ลังเลที่จะเลื่อนขั้นให้เขาเป็นหัวหน้าแผนกทำเอาเทอรี่ที่ได้ยินเขาก็แทบไม่เชื่อหูตัวเองรีบทวนถามให้มั่นใจ และไม่รู้จะขอบคุณผู้จัดการอย่างไรซึ่งตัวผู้จัดการเองเขาก็มีน้ำใจเสนอตัวเข้าช่วยหากว่าเทอรี่กับน้องต้องการอะไรก็บอกเข้ามาได้เลยซึ่งเทอรี่ก็มีความสุขมากงานดีเจ้านายดีบวกกับมีปู่คอยให้กำลังใจและปู่เองก็บอกข่าวดีว่าเร็วๆนี้แกจะสร้างเล้าไก่ทำฟาร์มเล็กๆเพื่อเก็บเอาไว้ให้เทอรี่กับน้องๆและเราจะมีฟาร์มไก่เป็นของตัวเองแต่เพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่ฟาร์มไก่ของปู่มันเสร็จสมบูรณ์อยู่ๆแกก็มีอาการหน้ามืดก่อนที่จะหมดสติไปจนต้องหามส่งโรงพยาบาลและปู่ที่หายใจแผ่วเบาแกก็เรียกเทอรี่มาคุยและขอให้เขาสานเรื่องฟาร์มไก่ของเราต่อไปทำให้มันสำเร็จและห้ามยอมแพ้เด็ดขาดและในที่สุดปู่ที่แสนดีก็ดันมาจากพวกเขาไปอีกคนส่วนพ่อที่รู้เรื่องเขาก็รีบเดินทางกลับมาที่นี่เอาแต่ถามหาเงินมรดกส่วนแม่เลี้ยงภรรยาของปู่แกก็หอบข้าวหอบของไปจากที่นี่แบบว่าไม่เหลือของใช้ดีๆให้เด็กๆตู้เย็นทีวีแกก็เอาไปหมดเลยและในเมื่อเทอรี่เพิ่งอายุ18ก็ทำให้เขายังไม่สามารถบริหารเงินที่ปู่เก็บไว้ให้ได้และคนที่ดูแลเรื่องการเงินในบ้านก็คงจะเป็นใครไม่ได้นอกจากพ่อเทอรี่ก็ต้องตั้งใจทำงานหนักเช่นเดิมและเขาก็พยายามดีลกับผู้จัดการให้รับซื้อไข่ไก่จากฟาร์มของปู่เขาแต่ผู้จัดการก็อธิบายเรื่องเอกสารและคนที่ดูแลส่วนตรงนั้นก็คือพ่อของพวกเขาแต่เท่าที่เห็นตลอดหลายเดือนมานี้พ่อของเทอรี่เอาแต่เมาหัวราน้ำเดินเข้าออกบาร์เป็นว่าเล่นแล้วจะดูแลเรื่องสัญญาได้ไงได้ยินเช่นนั้นเขาเลยมาปรึกษากับผู้รู้เรื่องกฎหมายว่ามันพอจะมีทางไหนที่ทำให้เขากับน้องได้เป็นเจ้าของฟาร์มของปู่บ้างแต่ว่าด้วยเรื่องกฎหมายมันคือไม่มีทางนอกจากคนเป็นพ่อจะยอมยกให้ลูกซึ่งพอฟังมาอย่างนี้เขาก็เครียดจัดบอกกับผู้พิพากษาว่าพ่อของเขาเอาเงินของปู่ไปใช้จนหมดเกลี้ยงโดยที่พวกเขาก็ยังไม่เคยเห็นเงินก้อนนั้นเลยทั้งที่ฟาร์มแห่งนี้เขากับปู่และน้องๆสร้างมันมาด้วยกันแต่ผู้พิพากษาเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวขอให้พวกเขากลับไปหาทางออกร่วมกันเสียก่อนและหากว่ามันไม่ได้จริงๆเทอรี่อาจจะต้องจ้างทนายเพื่อดำเนินการฟ้องร้องต่อไปตกค่ำวันเดียวกันนั้นพ่อก็เดินเมาแอกลับมาที่บ้านซื้อโน่นซื้อนี่มาเพียบทำให้เทอรี่ที่ไม่ไหวจะทนเขาก็ห้ามพ่อจนพ่อก็โมโหและจัดการบัวบ้าใส่ลูกน้องๆเลยรีบเข้าไปห้ามเทอรี่เลยไล่พ่อออกไปจากที่นี่ซึ่งก็แน่นอนตั้งแต่นั้นพ่อก็หายสาบสูญไปพร้อมกับเงินของปู่ทำให้เทอรี่ก็ต้องทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวโดยวันนี้เขาก็มาซื้อของเข้าบ้านแต่ก็ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินเอาแบบประหยัดและคุ้มค่าในตอนนั้นเพื่อนก็เดินเข้ามาทักชวนเขาไปเที่ยวเล่นกันที่บาร์แต่เทอรี่ที่มีภาระหนักอึ้งเขาก็ขอปฏิเสธบอกว่าวันนี้มันเป็นวันเกิดของน้องเขาและเขาจะกลับไปทำเค้กให้น้องชายต่อจากนี้ไปเขาคงไม่มีเวลาไปเที่ยวเล่นเหมือนเคยอีกแล้วตกค่ำวันนั้นน้องก็รอของที่พี่ซื้อมาแต่ว่ามันก็มีแค่ซุปกับไข่ทำให้พวกเขาก็บ่นกันละนาวไม่เพียงแค่นั้นในวันนี้เขาต้องมาประชุมผู้ปกครองเพราะชาวดันมีปัญหาเรื่องเรียนถูกเรียกตักเตือนมาหลายหนแล้วผอ.เลยย้ำว่าหากเทอมนี้เขาไม่ดีขึ้นคงต้องอัญเชิญให้ชาวย้ายออกไป ได้ยินเช่นนั้นเทอร์รี่ก็ขอร้องครูขอให้น้องของเขาได้เรียนต่อแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้มงวดกว่านี้ซึ่งพอออกมาข้างนอกเขาก็ต่อว่าน้องที่ทำตัวเช่นนี้แต่ว่าเช้าก็เถียงบอกว่าเทอร์รี่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่มีสิทธิ์มาสั่งเขาพอเจอคำนี้เข้าไปเทอร์รี่ก็โมโหและลงไม้ลงมือกันแต่ว่าตอนนั้นเขาก็ปวดท้องอย่างหนักเพราะวันๆอาหารแทบไม่ตกถึงท้องทำให้เช้าที่เห็นเช่นนั้นเขาก็รู้สึกผิดและบอกว่าพี่กำลังฉีกร่างตัวเองเป็นชิ้นๆแต่เทอร์รี่ที่ไม่สามารถหยุดเรื่องพวกนี้ได้เขาก็บอกกับน้องว่าเขาสัญญากับแม่เอาไว้แล้วและขอให้ชาวทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเรียนให้จบสอบเข้ามหาลัยให้ได้ชาวที่เข้าใจพี่เขาก็รีบสวมกอดพี่ชายและขอโทษที่เขาผิดพลาดไป หลายวันต่อมาน้องชายคนที่4ก็ตาเขียวกลับบ้านเทอร์รี่ที่เห็นอย่างนั้นเขาก็อยากจะบ้าตายรายวันสอนน้องว่าการต่อสู้มันไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดและขอให้น้องมองดูรอบตัวเพราะตอนนี้เราแทบไม่เหลืออะไรกันแล้วข้าวจะกินยังไม่มีแต่พวกเขากลับทำตัวกันเช่นนี้ซึ่งน้องนั้นก็เถียงบอกว่าเรามีเงินเงินอยู่ที่พ่อเท่านั้นแหละเทอร์รี่เขาก็ถามถึงพ่อและให้พวกเขาแหกตาดูให้ชัดๆว่าพ่อเอาทุกอย่างไปจากเราจนหมดเขาทิ้งเราไปนานแล้ว4 เดือนที่ผ่านมาพ่อไม่เคยแม้แต่จะหวนกลับมาก่อนที่เขาจะร้องไห้แล้วบอกว่าเร็วๆนี้เราต้องไปขึ้นศาลด้วยกันตัดมาในวันขึ้นศาลเราจะได้เจอกับโดโรธีที่เธอทำงานเกี่ยวกับองค์กรช่วยเหลือเด็กและได้เห็น7พี่น้องที่เดินต่อแถวมาแต่ไกลเธอที่มองดูก็ชื่นชมความน่ารักพร้อมกับเข้าไปทักทายบอกว่าเธอได้รับมอบหมายงานนี้ให้มาช่วยเหลือเทอรี่กับน้องๆและคิดซะว่าต่อจากนี้ไปเธอคือเพื่อนของพวกเขาและเมื่อถึงเวลาไต่สวนผู้พิพากษาก็ถามหาพ่อของเด็กๆโดโรธีเลยบอกว่าพ่อของพวกเขาทำงานขับรถบรรทุกหายเข้ากลีบเมฆไปพร้อมกับเงิน 30,000 ดอลลาร์โดยเงินจำนวนนี้ที่ปู่ตั้งใจเก็บให้เด็กทั้ง7คนฟังเช่นนั้นศาลก็อยากรู้ในเมื่อพ่อของเด็กไม่โผล่มา4 เดือนแล้วพวกเขาอยู่กันเช่นไรเทอร์รี่เลยบอกว่าเขาเป็นคนดูแลน้องๆเขาทำงานเป็นหัวหน้าแผนกที่ฟาร์มไก่นำรายได้มาจุนเจือครอบครัวซึ่งพอรู้อย่างนั้นศาลก็ชื่นชมแต่ว่ามันก็หนักหนาเกินกว่าที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งจะแบกรับเพราะหากว่ามันผิดพลาดเพียงเรื่องเดียวนั่นหมายความว่าหนึ่งชีวิตอาจจะพลาดโอกาสดีๆไปด้วยก่อนที่ศาลจะขอครุ่นคิดและถามน้อง4คนสุดท้องว่าพวกเขาเป็นอย่างไรบ้างซึ่งพวกเขาก็ชื่นชมพี่ชายบอกว่าเทอร์รี่เป็นคนคุมที่เจ๋งที่สุดและแต่ละคนก็พยายามอ้อนวอนศาลขอให้พวกเราได้อยู่ร่วมกันจะอดหรืออยากสิ่งเดียวที่พวกเขาต้องการคือการได้อยู่ร่วมกันและครอบครัวของเราคือเทอร์รี่ฟังอย่างนั้นศาลก็เข้าใจแต่หากลองมองโลกแห่งความเป็นจริงอาทิเช่นเงินอาหารและการศึกษาทอมมี่กับชาวเหลืออีกเพียงไม่กี่เทอมพวกเขาก็เรียนจบคงแบ่งเบาภาระเทอร์รี่ได้แต่ศาลมองว่า4คนสุดท้องควรได้รับการดูแลที่เหมาะสมและเห็นชอบว่าจะให้น้อง4คนสุดท้องไปอยู่ที่บ้านสงเคราะห์ชั่วคราวจนกว่าทอมมี่และชาวจะเรียนจบซึ่งพอศาลพิพากษามาเช่นนี้เทอร์รี่ก็รับความจริงไม่ได้โดโรธีเลยเข้ามาปลอบใจ บอกว่ามันเป็นเพียงแค่ชั่วคราวและเธอจะช่วยพวกเขาให้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้งแต่พอน้องๆเห็นว่าพี่ยอมให้เป็นไปตามนั้นพวกเขาก็โกรธมากเพราะไหนเคยบอกว่าเราต้องอยู่ร่วมกันแต่กลับปล่อยพวกเขาไว้กลางทางทำให้คนเป็นพี่ที่ได้ยินก็เจ็บจนพูดไม่ออกและรับปากว่าเขาจะพาน้องๆกลับมาให้ไวที่สุดและในเมื่อถึงคราวต้องบอกลาน้องบางคนก็โกรธเทอร์รี่ไม่ยอมกอดอำลาเขาเทอร์รี่ที่เสียใจมากเขาก็ต้องกลั้นใจบอกลาน้องชายพร้อมกับขอโทษแม่ที่อยู่บนฟ้าที่ทำให้เราต้องแยกจากกัน หลายสัปดาห์ต่อมาผลผลิตที่ฟาร์มที่ดีขึ้นทำให้เทอร์รี่ก็ได้รับค่าแรงที่มากขึ้นเช่นกันแต่ระหว่างที่เขากำลังดีใจอยู่นั้นตำรวจก็มาที่นี่บอกว่าเทอร์รี่ค้างชำระใบสั่งมากมายทำให้เขาที่ได้ยินก็งงทอมมี่เองก็ไม่ต่างกันบอกตำรวจว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆซึ่งพอโดโรธีรู้เรื่องเธอก็รีบไปเคลียร์ที่สน.ให้สรุปแล้วมันคือใบสั่งของพ่อเขาแล้วไหนจะเรื่องภาษีต่างๆที่พ่อไม่ยอมจ่ายอีกทำให้เทอร์รี่เขาก็ระเบิดลงไม่ต้องการให้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นเพราะกลัวว่าน้องๆจะไม่ได้กลับมาสักทีโดโรธีที่เข้าใจก็ขอให้เขานั้นใจเย็นๆและบอกว่ามันคือความผิดพลาดของพ่อเขาไม่ได้เกี่ยวกับตัวเทอร์รี่ปัญหามันอยู่ที่พ่อไม่ใช่เขาและศาลต้องเข้าข้างเราพร้อมกับขอให้เทอร์รี่เลิกแบกโลกไว้ลำพังแต่เทอร์รี่เขาก็พูดขึ้นมาบอกว่าเขาไม่สามารถเชื่อใจใครได้โดโรธีเลยขอร้องให้เขาเว้นเธอไว้สักคนก่อนจะยื่นเบอร์โทรศัพท์ให้หากมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นให้เขาโทรตรงหาเธอได้เลยหลายวันต่อจากนั้นอยู่ๆก็มีคนแปลกหน้ามาหาพวกเขาที่บ้านพร้อมกับเพื่อนของเทอร์รี่ที่คอยบรรยายความน่าสงสารของครอบครัวนี้ให้ฟังไม่นานเทอร์รี่กับน้องก็เดินทางมาที่นี่เพื่อนเลยแนะนำบอกว่าชายคนนี้มีชื่อว่าแดนเป็นเจ้าของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าในเวนสตันและผู้หญิงคนนี้เป็นบก.นิตยสารที่สนใจอยากตีพิมพ์เรื่องราวของพวกเขาโดยแดนเขามีองค์กรช่วยเหลือและสามารถช่วยประชาสัมพันธ์ให้เหล่าคนใจบุญรวมบริจาคเสื้อผ้าและอาหารได้แต่เทอร์รี่ที่ฟังเขาก็ยังไม่เข้าใจแดนเลยบอกว่าเขากับบก.เราทำงานภายใต้กฎหมายไม่ใช่มิจฉาชีพและพวกเราก็สามารถช่วยเหลือครอบครัวของเทอร์รี่ได้ทอมมี่ที่ได้ยินเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมพี่อย่างน้อยๆมันก็ช่วยเบาแรงพี่ได้เท่านั้นแหละเทอร์รี่ก็ตกลงให้เอาเรื่องราวของเขาไปตีพิมพ์และยอมให้แดนเปิดรับบริจาคในองค์กรช่วยเหลือของเขาจากนั้นเรื่องราวของเทอร์รี่และครอบครัวก็ถูกตีพิมพ์ออกไปเรื่องที่พวกเขาต้องอยู่ลำพัง7คนพอปล่อยปละละเลยหอบเงิน 30,000 ดอลลาร์เข้ากลีบเมฆพี่ชายคนโตต้องหาเลี้ยงน้องๆและในนี้ยังเขียนตีพิมพ์สำหรับช่องทางการช่วยเหลือผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคหรือช่วยเหลือผ่านองค์กรของแดนได้เทอร์รี่ที่อ่านดูเขาก็เตือนน้องว่าสิ่งนี้มันไม่ได้ช่วยให้เราสบายและมันไม่เกี่ยวในการทำให้น้องเรากลับมาก่อนเขาจะมาปรึกษาโดโรธีและกระซิบบอกว่าหลังจากเรื่องราวของเขาถูกตีพิมพ์ออกไปพ่อพยายามติดต่อมาหาเขาทำให้เขาก็เริ่มเป็นกังวลก่อนจะถามว่าเธอน่ะรู้จักแดนหรือเปล่าซึ่งเธอก็พอรู้จักมาบ้างบอกว่าแดนเป็นนักธุรกิจที่ชอบช่วยเหลือผู้คนแต่เธอก็บอกตรงๆว่าการประชาสัมพันธ์ตีพิมพ์เรื่องราวออกไปเช่นนี้มันอาจจะไม่ใช่ข้อดีเสมอไปซึ่งตัวเทอร์รี่เองเขาก็รู้สึกไม่ต่างกันบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยสบายใจ ต่างจากทอมมี่ที่เขานั้นดีใจเวอร์อวยแดนว่าใจดีอย่างนั้นอย่างนี้แถมยังให้พวกเขายืมรถบรรทุกมาใช้อีกระหว่างที่พวกเขากำลังชื่นชมแดนอยู่นั้นรถดับเพลิงก็ขับผ่านไปอย่างรวดเร็วทำให้พวกเขาก็เริ่มใจคอไม่ดีต่างภาวนาว่าขอให้มันไม่ใช่ไร่ของปู่แต่ดูเหมือนว่าความโชคร้ายมันจะมาตกที่ครอบครัวพวกเขาเพราะบ้านของปู่นั้นถูกไฟไหม้จนไม่เหลือชิ้นดีสามพี่น้องที่ทำอะไรไม่ได้ก็ยืนดูกลองเพลิงที่เผาไหม้ที่มันได้เผาหัวใจของพวกเขาไปด้วยเช่นกัน จากนั้นแดนก็พาเด็กหนุ่มทั้งสามมาอยู่ที่บ้านของเขาชั่วคราวและเสนอให้ตีพิมพ์เรื่องไฟไหม้และเปิดรับบริจาคพร้อมกับขอให้พวกเขาเดินสายออกทีวีที่ต่างเมืองซึ่งทอมมี่ก็เห็นด้วยเลยบอกให้พี่ทำตามที่แดนบอกแต่หลังจากที่ไฟไหม้และเดินสายออกให้สัมภาษณ์แต่ช่วงเวลานั้นเทอร์รี่ก็ไม่ได้เข้างานเป็นจำนวน1สัปดาห์กระทั่งวันที่เขาจัดการทุกอย่างได้เขาก็รีบกลับมาทำงานของตัวเองแต่พอผู้จัดการเห็นหน้าเขาก็เอ๋อไปเลยเพราะเมื่อวานก่อนเขาเพิ่งเลื่อนขั้นอีกคนให้มาทำงานแทนเทอร์รี่เพราะคิดว่าเทอร์รี่ลาออกไปเรียบร้อยได้ยินเช่นนั้นเทอร์รี่ก็ช็อกบอกว่าเขาบ้านไฟไหม้เลยจำเป็นต้องออกไปสัมภาษณ์เขาไม่เคยคิดจะลาออกเขารักงานนี้ซึ่งผู้จัดการก็ไม่รู้จะทำยังไงแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทำเอาเทอร์รี่ก็น้ำตาร่วงบอกว่างานนี้มันคือชีวิตเขาและเขาที่เสียใจมากก็เดินร้องไห้ออกไปจากนั้นเขาก็มาหาโดโรธีร้องไห้เสียใจเพราะหากว่าเขาไม่มีงานน้องทั้งสี่ก็อาจจะไม่ได้กลับมาโดโรธีเลยหาทางช่วยก่อนจะมาถามกับแดนเกี่ยวกับทางออกเรื่องของเทอร์รี่โดยแดนก็บอกว่าเขาหาทางออกไว้เรียบร้อยโดยจะให้เทอร์รี่กับทอมมี่มาทำงานที่ร้านของเขาโดโรธีเลยบอกตรงๆเรื่องการตีพิมพ์เธอมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีนักเพราะเด็กมีความซับซ้อนเพราะบางอย่างมันอาจกระทบจิตใจพวกเขาได้ฟังเช่นนั้นแดนก็ขานบอกว่าการตีพิมพ์มันได้ผลเพราะตอนนี้ยอดบริจาคที่เข้ามาสามารถทยอยสร้างบ้านให้พวกเขาได้ได้ยินเช่นนั้นโดโรธีก็สบายใจและขอให้เขาอย่าทำให้เด็กๆผิดหวังจากนั้นแดนก็เริ่มออกแบบบ้านและให้เทอร์รี่ดูทุกขั้นตอนซึ่งเขาก็ดีใจที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองแต่ตอนนั้นแดนก็เอาเอกสารบางอย่างให้นั่นคือสัญญาถือครองกรรมสิทธิ์โดยจะให้เทอร์รี่แต่งตั้งเขาเป็นผู้พิทักษ์ร่วมกันโดยให้เหตุผลว่าหากทำสัญญานี้ขึ้นมาพ่อของเทอร์รี่ไม่มีสิทธิ์มายุ่มย่ามในบ้านหลังนี้และเอกสารนี้จะช่วยให้เขาปกป้องเทอร์รี่กับน้องๆได้ได้ยินเช่นนั้นเทอร์รี่ก็ยอมเซ็นไปโดยปริยายโดยแดนก็เริ่มจากการส่งตำรวจไปจับตาดูพ่อของเทอร์รี่หากเข้ามาในเขตนี้เมื่อไหร่ก็ให้ตำรวจจับกุมเขาในข้อหาทอดทิ้งเด็ก7คนเท่านั้นแหละพ่อที่กำลังมาแถวนี้ก็ถูกตำรวจเรียกไปตรวจสอบทันทีส่วนบ้านที่แดนรวบรวมเงินบริจาคมันก็เริ่มขึ้นโครงโดยมีช่างและชาวบ้านมาช่วยกันเพียบแถมยังมีสื่อคอยรายงานอีกด้วยก่อนที่โดโรธีจะทำการเซอร์ไพรส์โดยการพาน้องๆทั้ง4มาหาเทอร์รี่พร้อมกับข่าวดีที่น้องๆจะได้อยู่กับเทอร์รี่เป็นจำนวน1สัปดาห์ทำให้เขาก็ดีใจมากรีบขอบคุณโดโรธีและอวดน้องๆว่าบ้านหลังนี้มันคือบ้านของพวกเรา ในคืนนั้นพวกเขาก็มาค้างที่บ้านของแดนโดยเทอร์รี่ก็เห็นว่าแดนซื้อรองเท้าแพงๆให้ทอมมี่ในเวลาเดียวกันแดนก็มาเรียกเขาไปคุยเพื่อให้เทอร์รี่เซ็นเอกสารฉบับใหม่โดยฉบับนี้ได้ระบุว่าเขาคือผู้พิทักษ์เด็กๆทั้ง7ในทุกเรื่องโดยให้เหตุผลว่ากลัวว่าพ่อของพวกเขาจะเข้ามายึดไปเทอร์รี่ที่ได้ยินเขาก็ค้านบอกว่าพ่อของเขาเข้าคุกไปเรียบร้อยแดนเลยพูดขึ้นมาบอกว่าต่อให้เข้าคุกยังไงก็คือพ่อตามกฎหมายที่พร้อมจะมายึดทุกอย่างไปได้แต่เทอร์รี่เขาก็ไม่เห็นด้วยอย่างแรงเพราะแดนจะเข้ามาคุมชีวิตเขากับน้องไม่ได้มันเกินขอบเขตหน้าที่และเขายังเห็นว่าแดนซื้อรองเท้าแพงๆให้ทอมมี่แต่ตอนนี้ดันมาขอให้เขาเซ็นยกทุกอย่างให้แดนดูแลในตอนนั้นทุกคนก็ได้ยินสิ่งที่พวกเขาเถียงกันซึ่งเทอร์รี่เขาก็ไม่มีทางยอมให้แดนเข้ามาบงการทุกอย่างในชีวิตตะโกนเรียกน้องๆไปจากที่นี่ก่อนจะกระเตงพวกเขามายังบ้านของโดโรธีเธอที่เห็นเช่นนั้นก็ตกใจรีบหาที่หลับที่นอนให้ก่อนที่เธอกับสามีจะได้เห็นว่าพี่น้องทั้ง7นอนกอดกันอย่างมีความสุขทำให้เธอก็นิ่งนอนใจไม่ได้รีบหาทางช่วยเหลือพวกเขาประสานทุกหน่วยงานกระทั่งเธอสืบสาวรู้มาว่าแดนได้ยกเลิกงานก่อสร้างทั้งหมดและยอมแพ้ในการช่วยเหลือเทอร์รี่กับน้องซึ่งเทอร์รี่เขาก็รู้สึกผิดบอกว่าเขาไม่ควรวิ่งหนีมาเช่นนี้แต่การถูกควบคุมเช่นนั้นมันก็ยากเกินไปที่เขาจะยอมรับได้และเขาแค่อยากหาทางให้เขากับน้องได้อยู่ร่วมกันโดโรธีเลยสอนบอกว่าแดนน่ะแค่18ทุกอย่างมันคือบทเรียนและในทุกการตัดสินใจเขาจะได้เรียนรู้จากมันจากนั้นโดโรธีเธอก็มาพบบางคนเพื่อหาทางออกช่วยเทอร์รี่ก่อนจะพาเขามายังบ้านหลังหนึ่งที่เหมือนว่าจะไม่มีใครอาศัยอยู่เป็นเวลานานและบอกกับเทอร์รี่มีผู้ไม่ประสงค์ออกนามบริจาคบ้านหลังนี้ให้กับเทอร์รี่และน้องๆรวมถึงให้เช่าที่ดินตรงนั้นในราคาที่ถูกมากเผื่อว่าเทอร์รี่อยากสร้างฟาร์มไก่เล็กๆได้ยินเช่นนั้นเทอร์รี่ก็ดีใจจนทำตัวไม่ถูกที่เขาจะมีบ้านอยู่กับน้องๆได้ทำฟาร์มไก่ตามที่รับปากไว้กับปู่พร้อมกับฝากโดโรธีไปขอบคุณผู้ใจบุญคนนี้แล้วบุญคุณนี้เขากับครอบครัวจะไม่มีทางลืมและตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่พวกเขาก็ช่วยกันซ่อมแซมบ้านจากนั้นก็ถึงเวลาที่เขาต้องไปส่งน้องทั้ง4คืนและขอให้พวกเขาอดทนรออีกไม่นานเราก็จะได้อยู่ด้วยกันซึ่งน้องที่คิดถึงพี่เขาก็วิ่งย้อนกลับมากอดเทอร์รี่ส่วนพี่ชายที่เห็นว่าครอบครัวต้องแยกจากกันอีกหนเขาก็แอบร้องไห้ลำพังเฝ้ารอวันให้เราได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากระทั่งถึงวันขึ้นศาลอีกรอบเทอร์รี่ก็บอกกับศาลว่าเขาจะสร้างรายได้จากการทำฟาร์มไก่เล็กๆและพี่น้องเขาทุกคนมีความรู้เรื่องพวกนี้เป็นอย่างดีและศาลที่เห็นว่าตอนนี้เขามีที่ดินมีที่ทางทำมาหากินเลยอนุญาตให้น้องอีก2คนมาอยู่ด้วยกันแต่ขอให้2คนสุดท้องยังคงอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่รอให้พวกเขามีความมั่นคงกว่านี้ได้ยินเช่นนั้นเทอร์รี่ก็ทั้งดีใจและเสียใจในเวลาเดียวกันก่อนที่เขาจะเร่งมือสร้างฟาร์มไก่ทำกันเองในครอบครัวแต่ทอมมี่ที่เบื่ออะไรแบบนี้เต็มทนเขาก็ไม่อยากทำบอกว่าอีกแค่ไม่กี่เดือนเขาก็จะอายุครบ18และเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะขอออกไปใช้ชีวิตของเขาเองซึ่งเทอร์รี่ก็ไม่เห็นด้วยจนเริ่มมีปากเสียงกับทอมมี่เจ้าตัวที่โกรธมากเลยไปจากที่นี่ทันที หลายวันต่อจากนั้นหลังจากที่ฟาร์มไก่ของพวกเขาสร้างเสร็จได้ไม่นานกลางดึกคืนนั้นพวกเขาก็ได้กลิ่นควันและภาวนาขอให้มันไม่ได้ซ้ำรอยแบบเดิมแต่พอเดินออกไปเท่านั้นแหละเหตุการณ์แสนเจ็บปวดครานั้นมันก็กลับมาเล่นงานเขาอีกหนทำให้เทอร์รี่เขาก็หมดแรงไปต่อด่าทอพระเจ้าที่กลั่นแกล้งเขาแถมความซวยยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะในวันรุ่งขึ้นเขาต้องไปขึ้นศาลแล้วต้องมาเจออะไรแบบนี้มีหวังน้องๆอีก2คนคงไม่ได้กลับมาแล้วเผลอๆทุกคนคงไปจากเขากันหมดทำให้เขาที่กลัวมากก็ร้องไห้โฮออกมา และเมื่อถึงในวันขึ้นศาลโดโรธีเธอก็ไปตามทอมมี่กลับมาและพอศาลเริ่มพิจารณาคดีเทอร์รี่ก็ยอมรับความพ่ายแพ้บอกว่าเขาเจอเหตุการณ์ไฟไหม้2ครั้งภายใน2ปีแต่เขายังคงมีที่ดินทำมาหากินและตอนนี้เขาได้งานทำเรียบร้อยเขาจะกลับไปทำงานฟาร์มไก่ที่เดิมสะสมรวบรวมเงินมาทำฟาร์มไก่ของตัวเองโดยทนายของเทอร์รี่เขาก็เสริมบอกว่าที่ผ่านมาเทอร์รี่พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าเขาสามารถดูแลน้องๆได้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาทุกคนเป็นคนดีเชื่อฟังพี่และพวกเขาควรอยู่ด้วยกันซึ่งเทอร์รี่ก็ยืนยันว่าตลอด3ปีที่ผ่านมาตั้งแต่แม่จากไปตามมาด้วยปู่อีกคนเขาเติบโตและเข้มแข็งที่พร้อมจะต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อน้องๆและคำมั่นสัญญาที่เขาเคยให้ไว้กับแม่ว่าเขาจะดูแลและรวบรวมครอบครัวของเราเอาไว้เขาต้องทำมันให้ได้ได้ยินเช่นนั้นตัวศาลเองก็คิดหนักหากทว่าไปตามเนื้อผ้ามันไม่มีทางเป็นไปได้แต่ทว่ากันด้วยความรู้สึกเขาอนุญาตให้พี่น้องทั้ง7อยู่ร่วมกันภายใต้การดูแลของเทอร์รี่ได้ยินเช่นนั้นทุกคนก็ร้องเฮกรูวิ่งเข้ามากอดกันและที่ขาดไม่ได้คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างโดโรธีที่คอยช่วยเหลือพวกเขาตลอดมา หลายสัปดาห์ต่อจากนั้นพวกเขาก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแม้จะขาดทอมมี่ไปก็ตามในตอนนั้นทอมมี่ก็ขับรถมาแต่ไกลเทอร์รี่ที่ไม่ได้กดน้องอีกแล้วเขาก็เดินเข้าไปทักทายชวนน้องอยู่ทานมื้อเย็นที่นี่ทอมมี่เลยพูดขึ้นมาว่าหากมันยังพอมีที่ว่างตั้งแต่นี้ต่อไปเขาขออยู่กินมื้อเย็นที่นี่ตลอดไปเท่านั้นแหละพี่น้องตระกูลโอ๊กเล่พวกเขาก็ดีใจมากยินดีต้อนรับทอมมี่กลับคืนสู่บ้านของเราและพวกเขาก็พร้อมใจกลับไปเยี่ยมแม่ที่สุสานเพื่อยืนยันในคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ ว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้กระทำสกอร์จาก IMDb ไป 6.8 ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป